สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องครูกด แชนแนล ก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องครูกด เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง วันนี้จะมาเล่าในหัวข้อ วิธีการตั้งจิตอธิษฐานให้ได้ผล ท่านผู้ฟังครับ การจะตั้งจิตอธิษฐานให้ได้ผล ชื่อของมันก็บอกไว้ตั้งแต่คำแรกเลยว่า ตั้งจิต แปลว่าจิตใจต้องมีความสงบแน่วแน่ เป็นสมาธิ และต้องมีความจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ไม่วอกแวกหรือซัดสายออกไป หนึ่ง ต้องทำสมาธิก่อน ปกติแล้วจิตของคนเรามักจะซัดสายไปไหนต่อไหนได้ตลอดเวลา เพราะมีสิ่งเร้าที่ทำให้มันไม่อยู่นิ่งๆ และมีสิ่งเร้าต่างๆที่จะทำให้มันขุ่นมัว ให้ไหลไปในทางที่ต่ำลง ทำให้ความถี่ของจิตเกิดการสั่นสะเทือนด้วยความถี่ มันจึงทำอำนาจจะน้อมนำให้เกิดขึ้นมาได้ การที่จะทำให้จิตนิ่ง คลื่นความถี่เรียบสงบก็คือการทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นการข่มจิต ให้แน่นิ่งอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งทางที่ง่ายและมีความปลอดภัยที่สุด คือการทำสมาธิแบบ อานาปานสติ โดยกำหนดลมหายใจเข้าออก โดยการภาวนาตามลมหายใจ ซึ่งมีอยู่หลายแบบ การภาวนา เช่นการภาวนาว่าพุทธ ขณะหายใจเข้า และภาวนาว่าโธ ขณะหายใจออก หรือไม่ก็ยุบหนอพองหนอ จนกระทั่งจิตเป็นสมาธิแล้ว จึงได้เลิกภาวนา กำหนดรับรู้ที่ลมหายใจอย่างเดียว เมื่อจิตนิ่งไม่สั่นไหว ไม่คิดเรื่องอื่น จิตก็มีความบริสุทธิ์ ตามสูตรองค์ประกอบเลยครับ สอง นึกถึงบุญและความดีที่ได้กระทำมา อย่างที่บอกครับว่า บุญเป็นอาหารและปัจจัยสำคัญในการอธิษฐาน ให้มีพลังและประสบความสำเร็จ เพราะการทำบุญและได้ระลึกถึงบุญที่ได้ทำนั้น เป็นการยกระดับความถี่ของจิตให้สูงขึ้น และลดแรงต้านจากจิตฝ่ายต่ำได้ดีด้วย จิตที่มีความถี่สูงนี้จะสามารถน้อมนำสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา มาสู่เรา จะเห็นได้ว่าคนมักจะอธิษฐานขอพรต่างๆ หลังจากทำบุญแล้ว เพราะช่วงเวลาที่จิตสงบผ่องใสที่สุด สาม เชื่อมบุญกุศลกับสิ่งที่ปรารถนาเอาไว้ นึกถึงบุญไม่พอครับ ต้องเชื่อมบุญไปยังสิ่งที่เรามุ่งความปรารถนาด้วย ขออธิบายเรื่องการเชื่อมบุญก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไร การเชื่อมบุญก็คือ การนำบุญที่เราได้กระทำมานั้น ส่งต่อไปยังสิ่งที่เราปรารถนา เพื่อเป็นกำลัง ส่งให้เกิดความสำเร็จผล หรือส่งบุญไปให้ผู้อื่น เพื่อต้องการให้เขาเหล่านั้นมีความสุข เพราะเมื่อคนอื่นมีความสุข เราก็จะมีความสุขไปด้วย คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญทำทานใดๆ จึงต้องมีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คนที่ตัวเองนึกถึง หรือมีความปรารถนาดี ให้เพื่อต้องการให้เขาได้รับบุญนั้นไป และเอาไปใช้อย่างมีความสุข ดังคำกล่าวอุทิศบุญหรือบทกรวดน้ำแบบพิสดาร ยกตัวอย่างเช่นการทำบุญแล้วเชื่อมบุญไปถึงพ่อกับแม่ ให้ได้รับบุญ ในบทกรวดน้ำก็จะมีคำกล่าวว่า อิทังเมมาตาปิตูนัง โหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ดังนั้น การอธิษฐานก็เช่นกัน ต้องส่งบุญไปยังสิ่งที่เราปรารถนา จะได้เป็นการเชื่อมกันระหว่างจิตที่บริสุทธิ์ กับสิ่งที่ปรารถนาให้ต่อติดถึงกัน เรื่องการอุทิศบุญเชื่อมบุญนี้มีความสำคัญมาก ที่จะทำให้คำปรารถนาของเราเป็นจริง และมีความราบรื่น ยกตัวอย่างกรณีในอดีตชาติ ของหมอชีวกะโกมารภัจขณะที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานในอดีตชาติ หลังจากทำบุญ พระพุทธเจ้าปทุมมุตตระก็ตรัสว่าเอวังโหตุ เป็นการส่งบุญที่ได้กลับคืนไปให้ กับอดีตชาติของหมอชีวะโกมารภัจแปลว่า ขอโมทนาบุญนี้ และขอให้คำอธิษฐานสำเร็จผลตามความปรารถนา แล้วท่านก็ได้ในสิ่งที่ต้องการจริงๆ หากเป็นกรณีของสุเมธดาบส หลังจากได้รับคำพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าทีปังกร ท่านก็ได้นั่งลงพิจารณานึกถึงบุญของตัวเอง ที่ได้สั่งสมมา ทำให้ทราบว่าตนเองนั้นได้สั่งสมบุญบารมีหลายภพชาติแล้ว แล้วก็เชื่อมั่นว่าตนเองจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน รวมทั้งมีเหล่าเทพยดาลงมากราบไหว้พร้อมกันมากมาย ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ผลบุญ ช่วยส่งให้ตนเองได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต แล้วจึงได้เหาะกลับไปยัง มหาอารัญวิเวก ซึ่งเป็นที่อยู่ของตนเอง ตัวอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ตั้งจิตอธิษฐานไปแล้วว่า หากไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจะไม่ลุกขึ้นเป็นอันขาด ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่บริสุทธิ์ ขณะที่พระองค์กำลังต่อสู้กับพญามาร ซึ่งในมุมมองของนักวิชาการทางพุทธศาสนาสมัยใหม่ ตีความว่าพญามารนั้นที่แท้จริงคือกิเลสทั้งหลายที่ยังอยู่ในกมลสันดาน ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลงทั้งหลาย กิเลสเหล่านั้นถือเป็นมารอันใหญ่ที่ต้องใช้ความสามารถในการตัดทิ้งเป็นอย่างมาก พระองค์จึงต้องทำการเชื่อมบุญบารมี ตอนที่พระองค์ทรงเชื่อมบุญด้วยการชี้นิ้ว ลงสู่ธรณี แล้วพระแม่ธรณีได้โผล่ขึ้นมา นำน้ำในมวยผม ซึ่งเป็นบุญของพระองค์เองมาใช้ เป็นพลังในการปัด ล้างชำระกิเลสทั้งหลายที่อยู่ในกมลสันดานให้หมดสิ้น นอกจากพระองค์จะมีการตั้งพระทัยด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์แน่วแน่แล้ว ยังเชื่อมบุญกับจุดประสงค์ที่พระองค์ได้ตั้งจิตเอาไว้ด้วย สิ่งที่พระพุทธองค์ตั้งความหวังเอาไว้ จึงประสบความสำเร็จทุกประการ สี่ เปล่งคำอธิษฐานด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ เมื่อช่วงบุญเรียบร้อยแล้วทีนี้ ก็ตั้งจิตเอ่ยคำอธิษฐานที่ต้องการด้วยใจที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิเลยครับ การเปล่งอธิษฐาน แบ่งออกเป็นคำพูดหรือตั้งจิตอธิษฐานในใจก็ได้ ขอให้นึกถึงและพยายามตั้งจิตอธิษฐาน เน้นย้ำๆซ้ำๆ ทำไปบ่อยๆเป็นประจำ เพื่อเป็นการตอกย้ำเจตนาทางจิต และจะส่งผลไปสู่การปฏิบัติด้วย ที่สำคัญก็คืออย่าเพิ่งกังวลกับผล ของการอธิษฐานนั้นว่าจะเป็นจริงหรือไม่ เพราะมีหลายคนที่อธิษฐานแล้ว มักจะหวังให้ผลแห่งการอธิษฐานนั้น เกิดความสำเร็จผลทันที หรืออยากได้ผลแบบรวดเร็วทันตาเห็น แต่พอยังไม่ได้ในสิ่งนั้น ก็เกิดมีความกังวลขึ้นมา แล้วทำให้พลอยเลิกอธิษฐานไปเลย พอเลิกอธิษฐานก็หมายถึงการเลิกเชื่อในผลบุญกุศลที่ตนเองได้ทำมา ด้วยเพราะคิดว่า ทำแล้วไม่ได้ผลอะไรไม่ทำเสียดีกว่า ก็จะยิ่งแย่กันไปใหญ่ การหวังผลที่จะได้รับนั้น มันเป็นเรื่องของกรรมด้วยครับ ยิ่งกังวลก็ยิ่งทำให้อำนาจจิตมีพลังลดทอนลงไป รบกวนสิ่งที่ปรารถนา ก็จะทำให้ผลที่ต้องการได้ล่าช้าออกไปอีก ดังนั้น ขอให้เปล่งคำวาจาอธิษฐาน ด้วยความเชื่อมั่น ไร้กังวล เชื่อว่ามันจะเป็นจริง แล้วมันก็จะเป็นจริงเองครับ จากหลักการอธิษฐานข้อนี้ทำให้นึกได้ ถึงการอธิษฐาน ขอเอาสารณะสามเป็นที่พึ่ง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในทางพระพุทธศาสนาครับ ที่พระพุทธองค์จะให้กล่าวถึงสามครั้งก็คือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วว่าด้วย ทุติยัมปิและตติยัมปิ ก็เป็นการเน้นย้ำถึงเจตนา เพราะการพูดอะไรครั้งเดียวนั้น อาจเป็นการพูดเพียงครั้งเดียวลอยๆ อาจเป็นเพราะพูดในขณะที่สติยังเผลอตัวอยู่ ไม่อาจเน้นย้ำถึงความตั้งใจที่มุ่งมั่นและแสดงความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะทำให้เป็นจริงได้ แม้แต่ในเรื่องของการเขียนก็เหมือนกันครับ อย่างในอักษรเทวานาครี ของพวกที่นับถือ ศาสนาพราหมณ์ กล่าวคือเป็นอักษรศักดิ์สิทธิ์ ใช้ในการสวดและประกอบพิธีกรรมทั้งหลาย เพราะการเขียนแต่ละตัวต้องเน้นย้ำ เขียนกันด้วยสมาธิที่แน่วแน่แรงกล้า ไม่เหมือนการเขียนอักษรภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆ ที่เขียนได้อย่างลวกๆไม่ได้ เป็นการเน้นย้ำถึงเจตนา การอธิษฐานก็เช่นกันครับ ขอให้แน่วแน่และบ่อยๆครั้งเข้าไว้ จะสำฤทธิ์ผลได้เช่นกัน ห้า ต้องปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตั้งจิตอธิษฐานไปแล้ว พูดจากภาษาชาวบ้านก็คือ ปากร้องขอแล้วมือก็ต้องทำด้วยครับ ถึงจะสมบูรณ์ ไม่อย่างนั้นก็ไม่เกิดผลอะไรเลย ชีวกะโกมารภัจไม่ได้จู่ๆกลายเป็นแพทย์ประจำพระพุทธองค์ ด้วยการอธิษฐานเพียงครั้งเดียว ด้วยความมุมานะบากบั่น พยายามร่ำเรียนอยู่ในสำนักตักศิลาอยู่นานถึงเจ็ดปี หลังเรียนจบแล้วยังไม่พอต้องไปสร้างชื่อเสียงด้วยการออกรักษาผู้ป่วย ทั้งยากดีมีจนทั้งหลาย กว่าจะได้เป็นแพทย์ประจำพระราชสำนัก และด้วยความที่เป็นแพทย์ประจำราชสำนักของพระอานนท์ จึงได้เชิญไปรักษาพระพุทธเจ้า กรณีของสุเมธดาบส เมื่อได้รับพุทธธรรมนายแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานกลับไปปฏิบัติความเพียรบำเพ็ญภาวนา เพื่อให้ได้เข้าถึงการเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต และตัวอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในตอนที่กำลังตรัสรู้ พระองค์ตั้งจิตอธิษฐานแล้วถึงสามครั้ง แล้วก็ได้บำเพ็ญการปฏิบัติต่อเนื่องในแต่ละครั้งมาโดยตลอด เพื่อการหลุดพ้นไม่มีวันใดที่พระองค์ไม่ได้ละเว้น การปฏิบัติเลย ผลจึงประสบความสำเร็จ การอธิษฐานจะมีความศักดิ์สิทธิ์จึงต้องกระทำไปควบคู่กับกรรมดี การกระทำดี เป็นเรื่องที่ต้องฝึกทำและตอกย้ำบอกตนเองอยู่เสมอ ว่าจะพยายามอย่างยิ่งยวด ที่จะทำให้ได้ตามที่เปล่งสัจจะวาจาอธิษฐานไปให้ได้ คุณต้องการอธิษฐานอะไรให้กับตัวเอง กรณีของปุถุชนคนธรรมดาเช่นเรา การตั้งจิตอธิษฐานก็มักไปในเพื่อในสิ่งที่เรียกว่าความสุขทางโลก โดยเฉพาะความสุขส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานความรักชีวิตส่วนตัว แก้ปัญหาครอบครัวแตกแยก หรือแม้แต่การต้องการบันดาลโชคลาภที่ยิ่งใหญ่ให้กับตนเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ขอเพียงมีเจตนาที่ดีเป็นไปเพื่อความสุข ไม่ก่อความเดือดร้อนให้ใครก็ถือว่า ครบองค์ประกอบการอธิษฐาน ดังนั้นการปฏิบัติตนเพื่อให้สมหวังกับสิ่งที่ต้องการอธิษฐาน ก็มีหลักปฏิบัติวิธีห้าวิ จึงสมหวังครับ หลักห้าวิ คือการปฏิบัติเพื่อความสมหวังได้แก่ หนึ่ง วิชา การมีความรู้ในด้านใดๆก็ตาม เป็นความรู้ที่เกิดมาจากการศึกษา และการฝึกฝน รู้หลักที่เรียนรู้มา คือรู้หลักการเป็นอย่างที่หนึ่ง สอง วินัย อย่างที่เกริ่นนำไปแล้วครับ แม้การอธิษฐานด้วยวาจา ยังต้องมีวินัยอธิษฐานกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า และการอธิษฐานซ้ำๆแบบนี้เอง ที่ยังส่งผลมาสู่การปฏิบัติด้วย ความดีและผลสัมฤทธิ์ทางความดีทั้งหลาย จะมีได้ก็ต้องอาศัยวินัย หรือความมีระบบระเบียบแบบแผน สาม วิสัย วิสัยในที่ว่านี้ก็คือ ขอบเขตความเป็นอยู่ครับ คนดีๆ ต่อให้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ทำบุญเชื่อมบุญอย่างต่อเนื่อง และมีจุดมุ่งหมายของการอธิษฐาน มีความบริสุทธิ์เพียงใด หรือมีการปฏิบัติที่ดีแค่ไหน หากอยู่สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ที่ไม่ดี ไม่เอื้ออำนวย ต่อการปฏิบัติก็ส่งผลให้บรรลุความสำเร็จได้ยาก สี่ วิสุทธิ์ คำว่าวิสุทธิ์ในที่นี้ก็คือ ความบริสุทธิ์ในการกระทำ ซึ่งข้อนี้เป็นผลต่อเนื่องมาจากการตั้งจิตให้บริสุทธิ์ เป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับ เมื่อความคิดที่เป็นจิตพื้นฐานบริสุทธิ์ ก็ส่งผลให้การกระทำบริสุทธิ์ตามไปด้วย ห้า วิธี ว่ากันว่าการจะทำอะไรให้สำเร็จ นอกจากความพยายามความตั้งใจ การลงมือทำด้วยความบริสุทธิ์อย่างสุดท้าย ที่ต้องมีก็คือ วิธีการที่ดีครับ หัวข้อที่หก เมื่ออธิษฐานให้ตัวเองได้แล้ว จงอธิษฐานให้คนอื่นด้วย แรงอธิษฐานที่ยิ่งใหญ่นั้น ไม่ใช่มุ่งเน้นประโยชน์ ความต้องการของตนเองเพียงอย่างเดียวครับ เมื่อได้ในสิ่งที่ตนเองปรารถนาแล้ว ควรจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นไปด้วย เพื่อให้คนที่เรารัก และมีความปรารถนาดี มีความสุขไปพร้อมๆกัน เรียกว่าเป็นพรหมวิหารธรรม คือเมตตา ปรารถนาจะให้ผู้อื่นมีความสุขเหมือนกันกับที่ตนได้รับ การอธิษฐานในข้อนี้ในฐานะผู้เขียนแล้ว เห็นว่ามีความสำคัญมากที่สุดเลยครับ เพราะความสุขที่แท้จริง นั่นคือคนรอบข้างมีความสุขด้วยตัวเราเองถึงจะมีความสุข สมมุติว่าเราเป็นผู้ที่มีหน้าที่การงานสุจริต ประกอบสัมมาอาชีวะ ค้าขายร่ำรวยมหาศาล แต่เพื่อนกิจการข้างๆ กลับอยู่ในสภาวะตกต่ำ ต้องประสบปัญหาขาดทุนอยู่ ถ้ามีผู้มีจิตเมตตา ก็จะยังไม่รู้สึกว่ามีความสุขได้ ต้องได้ช่วยเหลือให้คนอื่นมีความสุขได้เหมือนกันเสียก่อน ตัวอย่างเรื่องการอธิษฐาน เพื่อคนอื่นนี่ ผู้เขียนเคยชมในภาพยนตร์ในเรื่องหนึ่งครับ เรื่องมีอยู่ว่า พระเอกเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ตกหลุมรัก สาวคนหนึ่ง วันหนึ่งเจ้าสาวบังเอิญไปพบกับซาตานจะมาเอาชีวิต เพราะถึงเวลาหมดอายุขัยเสียแล้ว เจ้าหนุ่มไม่อยากตายตอนนั้น ก็เลยขอคำอธิษฐานไว้หกอย่าง เพื่ออยากให้สาวคนที่ตัวเองหลงรัก ได้มารักกับตน แล้วค่อยตาย ก็ไม่เสียหาย คำอธิษฐานห้าข้อแรกนั้นเป็นไปเพื่อตัวเองทั้งสิ้นครับ เช่นขอให้รวยมากๆ ขอให้หล่อ เป็นศิลปิน เป็นผู้มีชื่อเสียง เป็นนักกีฬาชื่อดัง เหล่านี้เป็นต้น แต่แม้ว่ากลายเป็นคนรวยอย่างไร หล่อมากแค่ไหน เป็นศิลปินที่น่าจะพิชิตใจสาวได้ไม่ยาก หรือจะปรารถนาดี ต่อสาวเจ้าขนาดไหน สาวสวยคนนี้ก็ไม่ได้หลงรัก เจ้าหนุ่มอย่างที่ต้องการเสียที เจ้าหนุ่มจึงตัดสินใจ เลิกและไม่ขอพรข้อสุดท้ายอีกต่อไป เพราะท้อแท้ใจและถือว่าสัญญากับซาตานเป็นโมฆะ เพราะตนไม่ได้ขอพรจนครบ จบเรื่องกัน ซาตานก็ไม่ยอมครับ เพราะถือว่าได้ให้คำมั่นสัญญาด้วยวาจาแล้ว ถ้าไม่อธิษฐานขอพรข้อสุดท้ายก็ต้องไปนรกทันที ด้วยความจนตรอก เจ้าหนุ่มหมดหนทางเลือก เนื่องจากถูกบีบบังคับ แต่ในใจยังมีความปรารถนาดีต่อคนที่ตัวเองรักอยู่เสมอ จึงได้อธิษฐานขอพรข้อสุดท้ายว่า ขอให้สาวคนที่ตัวเองหลงรักนั้นมีความสุขไปตลอดชีวิต ด้วยคำขอนั้นซาตานจึงให้พรไปตามนั้น แต่ก็ต้องยกเลิกเอาชีวิตของเจ้าหนุ่มไปด้วย เพราะกฎของนรกมีข้อยกเว้นว่า หากผู้ที่ถึงฆาตได้ทำการอธิษฐานขอพรให้ผู้อื่น มีความสุขแทนตัวเองแล้ว ซาตานหรือยมทูตไม่อาจเอาชีวิตของผู้นั้นได้ ตอนจบภาพยนตร์เรื่องนี้คือ ชายหนุ่ม แม้จะไม่ได้สมหวังกับสาวคนที่ตนเองรัก แต่ก็ได้พบกับสาวคนใหม่ ที่มีบุคลิกลักษณะคล้ายกันอีกคนหนึ่ง และอยู่อย่างมีความสุขกับเธอคนนั้นไปตลอดชีวิต การอธิษฐานให้คนอื่นมีความสุขไปด้วยนั้น จะทำให้ผู้อื่นที่อธิษฐานมีความสุขที่แท้จริงครับ ครับท่านผู้ฟัง นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ครูกฎนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย หากกระผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง ญาติธรรมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ